สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาน้องข้าวหอมมา ฝึกปั่นจักรยานกันนะคะ ขึ้นนั่งเลยค่ะ ให้พี่พิมพ์เป็น ผู้ถ่ายทำนะคะอ่ะจับดีๆสิคะมองมองไปข้างหน้าน้องมองไปข้างหน้าเตรียมพร้อมนะกัน อ่า
จุ๊บจุ๊บ
แม่ปล่อยแล้วนะคะ ปั่นไปเลยค่ะเลี้ยวค่ะเลี้ยว
โอ้
น้องก็ไปทางนู้นสิน้องก็ไปทางที่มันกว้างๆนี่อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่จะจับให้อ่ะ
แต่แล้วก็ปล่อย
อ่ะปล่อยค่ะ แล้วน้องก็ปั่นไปเลยนะคะ เย้เก่งมากค่ะเย้ เลี้ยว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 มาทางนี้ค่ะลูกเลี้ยว น้องปั่นได้แล้วอ่ะมามาเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวจะกลับรถให้พี่พิมพ์ก็ถ่ายไปที่พี่พิมพ์จะมาจับจักรยานทำไมพี่พิมพ์ไม่ยุ่น
ไปตามตะกี้น้องปั่นได้กี่วิ
ครึ่งนาทีแล้วค่ะเก่งมากเดี๋ยวปั่นไปทางนู้นอ่ะพี่พิมพ์ปล่อยไปไกลๆอ่ะแล้วนะพร้อมแล้วนะ ปั่นไปเลยน้องก็เลี้ยวสิคะอ่ะ อ่ะไปค่ะปั่นไปเลยแล้วก่อนตั้งตัวดีๆก่อน ปั่นโชว์ปั่นโชว์สนุกไหมปั่นเองแล้วมันจะสนุกอ่ะปั่นไปเลยค่ะ
สนุก
ไปเห็นไหมคะน้องก็เลี้ยวได้ น้องเลี้ยวมาทางนี้ค่ะอย่าไปชนรถไม่ติดนะ มาทางนี้
จะเจอเหรอ
ตอนนี้ยังออกตัวไม่เป็นนะต้องประคองก่อนเอาไปทางนู้นอ่ะไปทางนู้นไปทางกว้างๆนู่นลูกกัน จ้าเอาไป อ่าไปไปหาพี่ทีมนี่เลย เห็นไหมอ่าค่อยๆไปเก่งมากค่ะลูกเอ้ยดื้อดื้อเก่งเว้ย เอ้ย
ชนไปเลย
ชนต้นไม้ชนรถ อ่ะถอยมาค่ะถอยมา
ฟันเข้ายาเลย
เอออ่ะพร้อมไหมคะไป ผ่านไปเลยค่ะแล้วก็ดูทางแล้วก็เลี้ยวด้วยค่ะแล้วถ้านี่น้องก็เบรกนะคะลูกเบรก อะไรก็ไม่รู้เนอะ อ่ะเร็วอ่ะเร็วเดี๋ยวเราจะถ่ายส่งมาให้พ่อดูว่าน้องปั่นจักรยานเป็นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะพาเลี้ยวนี่แหละ นี่รออยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวข้าวหอมจะปั่นไปหาพี่พิมนะคะ ปั่นไป ค่ะปั่นพี่พิมค่ะลูก อ่ะพร้อมนะ อ่ะไหนนะ อ่ะหนึ่งสองสาม ปั่นไปเลยปั่นไปหาพี่พิมหน่อย แม่ต้องว่าฮักกำกำมันนี่แน่ๆเหรอลูก กำ โอ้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  เอาไหมเอาไปตั้งต้นไม้ทางนู้น ผ่านแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อนปิดคลิปแล้วเราดูพรุ่งนี้เรามาถ่ายต่อมานี่ข้าวหอม ไปหัด เอาวางเดี๋ยวนี้ นุ่นมองหน้าไปหาลุงจ้อยสิ เออน่ะนั่นก็เรียกไปหาลุงจ้อยพุ่นน่ะลูก บ้านเขาพอพอตั้งหน้าบ่ต้องไม่พอติดตีนเข้าใจเนาะ
เจ้าใจ
เอาใจปันไปหาลุงจ้อยพุ่น เรียกพอไปหาลุงจ้อยพุ่นน่ะ
จ้า
อาจารย์ อ่ะเอาไหมเอาไหม
จ้าอย่าง
โอ้เร็วๆเขาจะห้ามถ่ายไปหาลุงจ้อยพุ่นปันไปหาลุงอ่าแค่นี้วันนี้เราขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะคะข้าวหอมไปข้าวหอมโอ๊ยปั่นได้แล้วนั่นไปหาลุงจ้อยลูกไปหาลุงจ้อยเย้ เยี่ยม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะก่อนสี่นาทีข้าวหอมบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ข้าวหอมบ๊ายบายข้าวหอม
อย่าลืมอย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมอะไร
อ่ะพี่พิมพ์เด้ออย่าลืมบอกด้วยอย่าลืมอะไรนะคะ
อย่าลืมกดติดตามกด
ไลค์
subscribe กดกระดิ่ง
กดไลค์
ในช่อง กดแชร์ในช่องข้าวหอมแฟมิลี่
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
บายสวัสดีด้วย
<laughs>